เอาละครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งนะครับ กล่องนี้ครับ
อ่า เออ
เอ่อ เขาให้มานะครับ ราคานะครับ เท่าประมาณนี้นะครับ
เออเห็นเด้อ
อ่า ห้าเก้าเก้าเก้านะครับ จุดศูนย์ศูนย์ครับ ก็คือหก หกพันบาท
อืม
ครับ ก็เป็นยี่ห้อนะครับ
แกเป็นเมนูอี
อะไรเนี่ย เวนิสบ็อกนะครับ
โกซุ
ก็บันทึกเหตุการณ์เหตุการณ์ต่างๆ
แกเป็นโกซุ
อ่ะ เดี๋ยวให้ชุกโค้ดนะครับ เป็นคนแกะดูนะครับอ่ะ
อ่า อ่าแกะดูแกะดูแกะดู
อ่านี่คือชุกโค้ดนะครับ
แกะดูแกะดู
เอาละครับ
เหยียดมือมั่ว
พูดกลางหน่อยครับชุกโค้ดก็จะมีกล่องนะครับ อย่างดีนะครับเปิดแล้วก็เปิดมาสองชั้นนะครับ
อ๋อพูดกลางพูดกลาง แล้วเปิดตะไหนอ่ะนี่ อ๋อดีอยู่ตะดิโอ้ย
นี่คือฟังก์ชันของมันก็มีเยอะนะครับ
มัวจังเลยเลยอ๋อดิ เจ้าปะนี่เอา
ก็เหมือนคล้ายรุ่นต่อรุ่นรุ่นที่ต่างๆนะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือดีหน่อยหนึ่ง
มาแล้ว แตนแตนแตน
อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม
พรีวิว ก็จะมีชุด
อืม
ชุดแฝงด้วยไหมอ่าก็จะมีชุดของมันเองนะครับ
ชุดแฟนอ๋อเปิดเปิดโชว์เปิดโชว์เปิดของโชว์
อ๋อแล้วครับ
อ่าใช้ได้ใช้ได้โอ้ถ้วย
ก็เป็นลักษณะนะครับสองนิ้วนะครับ อ่า
นี่สาวซีดได้แต่ว่าเนาะ
สองนิ้ว
เลยก็ก้องตัวเบาเลย ก้องตัวเบาเย่ว่า
โอเค ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่กล้องเดียว
เป้งจังวะ
อย่างดีนะครับรุ่นนี้ อย่างดี
อืมอย่างดี
อ่ะ ก็จะมีตัวไหนบ้างครับเชฟโค้ดก็จะมีตัว
อ่า ติดกระจก
ยึดกับกระจกนะครับอ่า
อ่า
เป็นไปเป็นลักษณะแบบสูญญากาศนะครับ
เออเดี๋ยวแกทุ่งไปแล้ว
อ่ะ แล้วก็ สายก็อะแดปเตอร์ครบนะครับ ก็มีตัว
ครบครบครบ
ประกันเรียบร้อยนะครับ
อืม มีประกันนะครับมีประกันอ่าประกันนะครับเรียบร้อยอืม
นี่ประกันนะครับ อืม
ประกันสินค้า
โอเค ต่อไปก็จะมีสาย
โอเค
สายชาร์จสายพ่วงนะครับ
อืมสายชาร์จครบเรียบร้อยอ่าจุ๊บจุ๊บอืมใส่ถุงหลอก
เอ่อรอบเรียบร้อยเลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ติดตั้งง่ายนะครับ ก็เอาสุญญากาศไปติดที่กระจกนะครับ แล้วก็
อืม
ยึดกับกล้อง camera car นะครับ เอาละครับ ยกตัวอย่างหน่อยเพื่อกดกระจกนี้
อ่ะ เอาลาติดเฟืองที่ไม่เป็นอืม
<laughs> เดี๋ยว ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังยังยังไม่แน่นอยู่นะครับ คุณต้องคลายก่อนแล้วก็กดแล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่ง อ่าพรีวิวโดยโชโกสนะครับ
อ่าจุด
ชื่ออะไรครับ
เออนั่นแหละ เอาได้
เอาละครับ ลักษณะของมันก็เดี๋ยว property ของมันก็มีเยอะนะครับ
อืม
ดูรับแสงประมาณหนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดแปดนะครับความกว้าง
กลองมันเจลดี
ว่าตัวคำไปอย่าชวนกูไปงานรบนะกูไปลา
ก็ฟังก์ชันก็เป็น เอช ดี นะครับ แล้วก็ ซี อี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ C mode sensor ก็กล้องหน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี สอง นิ้ว แล้วก็มุมกว้างครับ angle ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา Ultra Capacitor คือแบตเตอรี่นะครับ มันก็สามารถชาร์จแล้วก็วนไปเรื่อยๆครับ คือ Cycle Con อะไร Recorder Recording ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อก็จะเป็นรุ่นนะครับ car D V R C R S เจ็ดหนึ่ง นะครับ อย่าลืมครับอย่าเอาอย่าทำผิดกฎหมายเช่นว่าไปละเมิดการจราจรนะครับ ก็เกิดการเสียหายจากบริษัทประกันนะครับ แล้วก็อ่านข้อมูลนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ